บาดนี้ได้แล้วพี่น้อง บาดนี้ เอา จังบักสังเลยบาดเนี่ย ปลายังพ่อหั่น ปลาอีสก มีงนี่ ปู่เพิ่นให้แล้ว ปู่เพิ่นให้แล้ว ปาด ขอบคุณครับปู่ โอ้ย นี่จังบ่บาด อู้ย ปลาอีสกใหญ่พี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว ซุปนี่ปลาน้อยบาดนี้ เนี่ย อ๋อโธ่ จังบักสังเลยพี่น้อง เอา จวด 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 หว่านแห หว่านแห เฮ้ย ปาดโธ่ พ่อใหญ่พนมหว่านแห เสี่ยอ๊อกแม่ใหญ่ปีมาแล้ว จวด หึ ออกแล้วติ
เฮ้ย
เอ้า เป็นไฟไปดำบ่
เออ ตำ
หลุดแล้ว
หลุดเลย
โอ้ยเนาะ ยังอยู่บ่ ยังมีบ่
ตำทีเดียวเนี่ย ตึกเลยครับ
เต้
ออกทั้งผีเลย
โอ้ แหบ่ค่อยตอมปานใดเนาะ
มันพื้นมันบ่เรียบเลย
เออ แม่นแล้ว ยามเฮาลากมันก็หลุดโลดแล้ว
มันลง อาจจะลงไปในฮูใน
มันตะลุกตะลักคือว่าหั่นล่ะ หว่านแหเอาปลานาพ่อโต้งแม่ปีพี่น้องครับ เอ๊ะ นั่นเด้ นั่นเด้ ปลาหยังนั่น อู้ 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 สองตัวสามตัวอยู่เด้พ่อ ยกมาทางพี้ ปลาหยังแน่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ
ใหญ่เติบปลามันออก
ปลาหยังแน่ครับพี่น้องมาเบิ่งนำกัน แต่ตัวออกนี่ใหญ่เติบเนาะ
ครับผม ตัวใหญ่ออก ตัวออก
โอ้ ปลากดอีกแล้ว ปลากดพี่ตัวหนึ่ง ปลากดสองเลย
อ๋อ นี่ปลากดสองบ่
ปลากดสอง ปลาขาวหนึ่ง มาโธ่ มันมันมันมานี่ มาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้นำกันครับ หว่านแหเอาปลา เสี่ยอ๊อกพ่อพนม แม่ปีจารย์หลอยพี่น้อง มาเด้อ ติดตามคลิปนี้ครับ หว่านแหครับพี่น้อง เออ เอาขอปลาปู่ ปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอปลาเด้อ มื้อนี้เด้อ สิพากันมาหว่านแหเด้อปู่ แม่ใหญ่ปีขอปู่แล้วพุ้นน่ะ อีพ่อโต้งไปเฮ็ดงาน งานเข้าด่วน แม่ปีมาขอให้แล้วครับ
ขออยู่ปู่แล้ว เอาตัว
ขอปู่แล้วพุ้นครับ ปูนปู่อัน ปู่กกหยังก่อเฮ้อเพิ่น กกหยังก่อเพิ่นอยู่ ปู่กกคอยเนาะ โพนคอย
คอยโพนกู
เจ้าสิหว่านเลยพ่อใหญ่พนมหว่าน
พ่อพนม
เจ้าถือคู่ติ
เจ้าให้ข่อยหว่านนี่
เจ้าสิถือคู่ติ
แม่น ข่อยหว่านบ่ได้กินง่ายดอก
แหพ่อโต้งเราเตรียมไว้ถ่าแล้ว อีแม่เราว่า
แม่น
หนองเทิงนี่บ่มีปลาดอกนี่ เราว่าปล่อยปลาสลิด เราเลยบ่ให้หว่าน
อันนี้ปลาสลิด
ปล่อยปลาสลิดพี่ละ นี่แม่นเบิดละนี่ รูปตัวยูนี่ มา
หว่านไปหว่านกลับมาก็ได้
เนี่ย พ่อใหญ่พนมเสี่ยอ๊อกมานี่ ปัดโธ่
สามช่องเต็มเลย
แล้วสิดึงอันดังไฟถ่าเด้อ
ดังไฟถ่าหนาวเด้อ
ดังไฟอยู่ข้างหนองนี่ล่ะโลด เอาเกลือมาจี้อยู่นี่โลด เอา สวัสดีครับพี่น้อง มาเบ้อ มาหว่านแหเด้อ บัดนี้เด้อ หว่านแห นาพ่อโต้งแม่ปี อีแม่ก็มาคือกัน สวัสดีครับ ขอปูกกไห้ โอ้ อันกก ปูกกคอย ฮึบ อิง หว่านละทั้งนั้นพี่น้อง พ่อใหญ่พนมกับเสี่ยอ๊อก มาแล้ว ปลานั่น พู้นน่ะ โอ้ ปลาน้อยตัวนั้น ปลาขาว เป็นไงพอมาลุ้นมึงดูเฮา นี่พี่น้องเอ้ย บาทแรกเลยนี่
หมานเป็นไงเนาะ
บาทแรกแหกหมาน แต่ว่าขอปูเพิ่นนั่นล่ะ ขอปูเพิ่นแล้ว เบิ่งดูพี่น้อง บาทแรกแหกหมาน หว่านแหครับ โอ้ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งก่อนจัง นี่ เอาทางนี้มันจังคัก
มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้น
บ่ตอดมือได้ติพ่อ
ซื่อๆ อยู่ได้
ว้าย
อย่าวางซั่น
ปลาขาวหน่อย นั่นดิ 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 ปลาหยัง เอาขึ้นมาเบิ่ง ปลาขาวพอดีปิ้งตัวนี้ อู้ ปลากดก็ได้แม่
ปลากดก็ได้พี่น้อง
เอาคู่มา
เอาคู่มาเสีย
เอาคู่มาออก เอาคู่มา โอ้ พ่อใหญ่พนมมือหมานอยู่ตัวนี้
บาทแรกแหกหมาน
บาทแรกแหกหมานได้สองหน่ออยู่ นั่นดิ ปลาขาวนี่พอดีปิ้งตัวนั้นใส่ไม้หีบเนาะพ่อเนาะ
เด็กก้อยตัว
ปลาอีหยังแนวนั้นวะ ตัวกลมๆ คือปลานวลจันทร์เนาะ
ได้สองอันแล้วพี่น้องเอ้ย
สองหน่อแล้ว
สองหน่อแล้ว
ปรากฏ ปรากฏว่า
ปรากฏว่าคือเพิ่นว่า
เออ ปลาดุกดุ ปรากฏว่าแล้วปลาดุกก็ต้องดุต่อ ไปไสมากกว่า บ่เห็นหลายมื้อหลายเว็น ไปเฝ้าเมียติ
ไปเที่ยวบ้านนั่นแม่อสม โอ้ ไปขนของซอยลาวหั่นล่ะ
บ่แม่น พ่อใหญ่พนมว่าเจ้าไปขอเมียว่าซั่น
เออ ขอเมียว้าย ไปขนของซอยลาวกลับบ้าน
เตี้ย
เออ รถกระบะหนึ่งพุ่นเนาะ
บ้านนี้มันสิได้ไปลำนำเฮาบ่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ลาฮอดวันที่ 5 พุ่นแล้ว
ตามันบ่ค่อยอันนี้แม่นบ่
แม่นๆ
ไปลอกตาแม่นบ่
ลอกตาพร้อม
ความดันหนัก
เอา ดูแลกันไป
บ่ให้ออกจากโรงพยาบาลอยู่
ดูแลกันไป
คันลอกตาบ่ได้
บ่ได้ไปแล้วมันย่านมันถืกแสง
เทิงแสงเทิง
อ่ะ เอาอีกพ่อบาดนี้เฮา ไปเรื่อยๆ นี่ละ อ้อมหนองไปนี่ละ ฮึบ โอ้ พ่อใหญ่พนมในว่านแหแตกดีนะพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่โต้งลาวงานเขาด่วน ลาวเลยบ่ได้มา ไปเฮ็ดงานด่วน ครับ เอาบาทที่สองเป็นจังไดพี่น้อง
คันแม่นมื้อวานนี่คักแล้วเนาะ
ว่านห้าวเอา
ว่านห้าวครับพี่น้อง
ตำตึก
มันบ่ค่อยตอดปานใดเด้ ปลาน้อยนะ บ่คือปลาใหญ่เด้ ปลาในน้ำ ปลาโต ปลาโต ว่าซั่น เฮ้อ เฮ้อ นั่นดิ นั่นดิ เอ้า ปลากดอีกบ่หั่น แกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วแนวนี่ สองเมล็ดอีกแล้วพี่น้อง บาทละ 2 บาทละ 2 นี่ 10 บาทก็พอตัวนี้
ห้อย
บาท 10 บาทก็พอตัวนี้ พอได้ปิ้ง
พอได้ปิ้ง
นั่น นี่ปลากดพี่น้องเอ้ย
โดยเฉพาะแกงใส่หน่อไม้ส้ม
เด้อ
เนี่ย
อีหลีบ่ออก
แม่นครับ
โอ้ย บ่ฮู้เด้นี่ออกเอ้ย โอ้ย คือบ่ฮู้วะ โอ้ย บ่ออก บ่ออก
แกงใส่หน่อไม้ส้มนี่แซ่บคักนี่
ติ
ครับ
ปาด บอกว่า โอ้ บ่ออก บ่ออก บ่ฮู้เด้นี่ อุ้ย อีหลีติออก โอ้ย ข่อยคือจังเว้าจบว่าหั่นนี่ เจ้าก็เว้านำก้นข่อยซะนี่
หมายถึง
ข่อยว่ากันพี่น้องเอ้ย ปลากดได้แกงใส่หน่อไม้ส้มเด้อว่าซั่นว่า ปลาขาวนี่ต้อง
ปลาขาว
ปลาขาวต้องแผ่ไม้หีบออก ทาเกลือปิ้ง เอาไม้หีบหีบเอา จังโบราณ
มันเฮ็ดคือโบราณ
ดังไฟอยู่เถียงเนาะเขาเนาะ
แม่นครับ
นี่ดังไฟอยู่เถียงนี่ นั่นเห็นบ่ ได้สี่เมล็ดแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม มีหน่อไม้ส้มอยู่ดอก เอามาให้แม่ปีไว้อยู่ตะกี้เนาะแม่เนาะ คันได้หลายตัวสิแกงเด้อ พ่อใหญ่พนมเด้อ ผมสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม เสี่ยอ๊อกปิ้งปลาเด้อเจ้าเด้อ
ได้ครับ
โอเค เอาแบ่งกันเฮ็ด อีพ่อสิมากินข้าวบ่แม่นี่
บ่ พ่อกินเดี๋ยวเฮ็ดงานดอก
โอ้ เอา
เลย
เอาเฮ็ดอยู่ข้างสำนักงานนั่นตัว
เราเฮ็ดอยู่โรงแก้วไหม
โอ้ เออ เอา เอา อีกบาทที่สามไปหม่องไหน แจใดพ่อใหญ่พนมเฮา
เรื่อยๆ ไล่เข้าไปนี่ละ
ไล่ไปนี่เนาะ ตามมาพี่น้องตามมา พ่อใหญ่พนมเราจะเอาแจใดมุมใดนำมาพี่น้อง
เรามาเอาช่วงไหนสันแม่
ฮึบ โอ้ มุ่นลิงคิงเลยวะ
เขาลงปลาไป
ฮะ ยังล่ะพ่อ
ปลาตุน
โอ้ บ่เป็นหยังดอก หมู่มันมีอยู่ น้ำบ่เลิกปานใดดอกเนาะ แต่ว่าคันว่านงุ่มคือสิม่วนนะเด้ โอ้ย บ่อนขึ้นมาอีกแล้ว
วัดงุ่มเลย
ได้ปลากดอีกแน่เด้อ
งุ่มอะ อยู่จังสิบ่ได้แต่มันงุ่มอะ
ย่างว่านหนึ่งตัวมันได้ไหม
งุ่มมันย่านได้นะงุ่มเนาะ โอ้ นางเฝ้ากอดบอดแกดแปดเลย
รอลุ้นพี่น้อง
รอลุ้น รอลุ้น
แล้วก็ยังนั่งเฝ้าอยากเบิ่ง
รอลุ้น รอลุ้นสิได้จักเมล็ดตัวนี้ ปลากดได้จักสี่ห้าตัวก็อยู่ พอได้แกงส่วนหน่อไม้ส้ม
โอ้ แต่เก่าถืกหลายๆ
เนาะ ฮึบ นั่นเด้ ได้อีกอยู่ตึง ปลากระแยงตัวนี้ ปลากระแยงหรือปลากดพ่อ กดบ่
ปลากระแยง ปลากระแยงใหญ่
ปลากระแยงได้นี่ บ่แม่นกดนี่ เออ
จักตัว
นั่นเห็นบ่ กะแยงแนวนั้น คันกดบ่เป็นจังซี่ คล้ายๆ กันอยู่เด้ กดกับกะแยงเนาะ
แม่น มัน
แม่นบ่ กดหรือกะแยงพ่อ
มันแยงอัน
กะแยง เออ กด กด
กด กด เออ ปลากดตัวนั้น
กะแยงบ่แม่นอันนี้
นั่น ปลากะแยงสิไปแปรเนาะ
ไปแปรตัวนี้
เออ แม่นแล้ว โอ้ ได้แต่ปลากดนี่ก็โอเคเด้ หว่าน 10 บาทได้ 10 ตัวนี่ก็โอเคแล้วออกเอ้ย แกงส้มไปสมเต็มหม้อบ่ออกเนาะ แกงส้มไปสมได้ติ
ได้ ได้
ได้อยู่ <laughs> นั่นๆๆ ปลาหยังหั่น โอ้ ตัวนี้ไปปิ้งตัวนี้ นี่ สองเมล็ด
พี่น้อง
บาทละ 2 บาทละ 2 พี่น้องเอ้ย โก้ปานหันเนาะ โอ้ พ่อใหญ่พนมกับมือหมานอยู่ตัวนี้ เอา จวดจวด พออีกบาทนี่ 3 บาทละพี่น้อง บาทละสองตัว สองตัว 3 บาทได้หกตัวละ เอาบาทที่สี่อยู่ เอาบั้งสกัดบาทนี้แล้วว่าหัวมุมแล้วว่า มันหมานเด้อปู่เด้อว่าซั่น
หมานเด้อปู่เด้อ เออ ขอบาทนี้เด้อ
อึ๊บ เนี่ย บั้งสกัดอ่ะ
โอ้ หว่านแหแตกดีเว้ย
เออ
เอาเด้อ มันลงฮอดดิน
ไปหว่านแหน้ำโขงนำผมเด้อ คันหว่านแตกดีแนวนี่ ไปง่อยหัวเรือให้แหน่ แต่ว่าแหน้ำโขงบ่มีเพลาเด้ เออ แหน้ำโขงเนี่ย
คือบ่มีเพลา
เอ้า น้ำมันไหล
โอ้
หว่านลงไปคันมีเพลาก็ของหินขาดเบิดแล้ว แต่ว่าปลาน้ำโขงก็แปลก ปลาน้ำโขงนี่เวลาถืกปุ๊บมันสิแล่นขึ้นจอมเลย บ่ลงพื้นเด้ แปลกบ่คัน แต่ว่าผมถ่ายคลิปลงตะกี้ อันซุมบ่ฮู้นะ อันซุมบ่ฮู้ ซุมมันเขาเจ้าบ่เคยเห็น คอมเมนต์เข้ามา โอ้ย แหบ่มีเพลา บ่แม่นดอก บ่ได้กินดอกปลา อย่ามาหาขี้ตั๋ว ว่าซั่นว่า โอ้ย บ้านใดเขาพาใส่เพลาแหน้ำโขง ซั่นดอกว่า ตะกี้ว่า แต่ก่อยลงคลิปอันไปเลาะน้ำโขงตะกี้ดอก โอ้ย บ่ฮู้ยังจะพิมพ์มาอยู่ซั่นดอกว่าตะกี้ <laughs> หัวขวัญน่ะ อิหยังล่ะพ่อ ตัวใหญ่ติ เฮ้อ เอาแล้วครับ เอาแล้ว
เอาแล้วพี่น้อง
บั้งสกัด
เอาแม่ จับสายก็ได้
เหยียบเน็กไว้ เออ เน็กไว้
ตัวใหญ่บ่นี่
ปลาบึกเด้อ
บั้งสกัดบ่นี่ ตัวใหญ่บ่นี่ เอามาเฮ็ดอันอิหยังก็จิ้มจุ่ม มา มาออก เอาออก ดึงแหขึ้นมา เร็วๆ ลงมา ลงมา มาลุ้นนำกันพี่น้องครับ บั้งสกัด บั้งแรก บั้งสกัด บั้งสกัด เห็นบ่พ่อ
ยังเต็กตีนก่อน
เออ เน็กตีนแหก่อน
เต็กตีนแหก่อนเด้
ลุ้นๆ พี่น้อง ลุ้น
บ่เต็กบ่ได้ละ
เน็กตีนแหก่อนว่าซั่น
ตัวใหญ่เด้ ต้องควายกะย่านเด้ ตัวใหญ่นี่ เออ ควายลงนอน บ่ลงเลย
ขอปู่บาทเดียวได้เลย
ได้เลยว่ะ บั้งสกัดดิ
เออ ขอเถอะเด้อปู่รอบนี้
โอ้ ดึงเสือกไว้ปานงัวเนาะ <laughs> ดึงเสือกใส่แหไว้ปานงัว
ต้อมแล้วพี่น้อง เพิ่นต้อมแล้ว ต้อมแหเขาแล้ว
ต้อมแล้วพี่น้อง ต้อมแล้วว่าซั่นออกว่า
ขึ้นไป
โอ้ย ตัวน้อยๆ นึงตัวเนี่ย <laughs> ปลาหยังน่ะ ปลานิลหรือปลากา โอ้ ปลากาปิ้งแซ่บเพื่อน ปลากา ปลากาปิ้งแซ่บเด้
จะอยู่ไม่อยู่แค่นั้นแหละ
สิอยู่บ่อยู่พี่น้องมาเบิ่งนำกัน
ไปก่อนนะ
บ่ ว่าคันไปต้องมีไฟแล้ว บ่เห็นไฟเลย มันต้องเป็นไฟจวดไปตัว
ยังล่ะ
ปลากระแยง
ปลากด
แสดงว่าตัวใหญ่นี่เพิ่นจังได้ลงน้ำนี่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
พ่อใหญ่พนมโดดลงน้ำตามเลย
ดึงแหบัดนี้
มันก็ ตืดในมือเฮามันก็ฮู้เลย
มันตืดในมือเนาะ โอ้ บั้งนี่บั้งรุ่นพี่น้องเอ้ย
รุ่น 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 ได้นะแม่
บั้งรุ่น บั้งรุ่น เฮ็ดจิ้มจุ่มสู่อีแม่กิน คันตัวใหญ่ มื้อแลง พ่อใหญ่โต่งมาแต่เฮ็ดงานพอดีเนาะแม่
แม่น
ผักหลายๆ สารพัด
แสดงว่ามันตุ่นหลายแล้วนะ เดี๋ยวมันขึ้นบ่เนาะ
เอาลุ้นเบิ่ง ไปไหนพ่อ ไปไหนพ่อ ไปไหน
ปลากด ปลากด
ปลากด
ปลากดใหญ่
ปลากดใหญ่ โอ้ เราได้ปลากดใหญ่พี่น้อง เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้วว่าซั่น
ในกลางแหมันเลยต้องออกก่อน
โอ้ ในกลางแห
อยู่ในกลางแห มุดลงไปแล้วพี่น้อง โอ้ บองๆ เลยว่ะ ตดบ่
หายใจ
หายใจติ มันตดบองๆ อยู่ เฮ้ย ฟูแล้วออกไปแม่ <laughs> ฟูแล้วออก ฟูแล้ว คนฟูแล้ว โอ้ย ปลากดใหญ่ ฮึบ โดดๆๆๆ ตาย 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 ออก ตาย ตาย
ไปซุบเหียงมันได้
ห้าวแล้วมันยังล่ะพ่อ หรือว่าท่านเห็นตัวใหญ่เจ้าบ่
เดี๋ยวรอรอบนี้ก็สิห้าวเบิ่งมัน
ฮึ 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 เอา ฮึบ นี่พอแล้วบาดนี้
เอา พี่น้องมาลุ้นกันครับ
เอา
พ่อใหญ่หนุ่มเด้อ
ลุ้นเป็นลุ้นละพ่อใหญ่พนมเจ้า เฮ้อ ไปทางไหนอะ
ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกแล้ว
โอ้ย
เอาไหม เอาไหม ปลาค่อติ โอ้ สะพอแม่น
นี่ตัวบักใหญ่
นั่นเด้ ไฟมันไปละหั่น
ไปทางไหนล่ะ
พุ่นไปทางลาวพุ่นละ
เออ ไปแกนั่นละบัดนี้
นะ ปลาได้หนองพุ่น ตัวหนึ่งบ่อนอยู่พุ่น เฮ้ย หมดอีกแล้ว
เสียดายเด้
ปลาใหญ่ติบัด
เอาให้ลาวห้าวซะบัดนี้
โอ้ย
เอาซะพอ
หลุดแล้วลาววะ
บ่ทันบัดนี้
บ่ทันซ้ำ
อยู่ในนี่ละปลา
อยู่ในนี่ก็สิมีอยู่ดอก อยู่ในแหนี่
มีอยู่ดอก มีอยู่สามสองตัว
นั่น บาทละสองสามตัวเนาะ
ปลากด
ปลากดหลายแนวอยากได้อะ แกงใส่หน่อไม้ส้มสุดยอดเลย
ได้ตัวใหญ่
ใหญ่โพด
ใครอยู่ดอกมันแดดอยู่ พอบ่หนาวดอก
ออกไปทางพุ่น ทางแก่แล้ว
ไฟจาดๆ ไปพุ่นน่ะ
ไฟจวดๆ ไป
แต่มันสิไปไสแล้ว วนไปนำหมู่นี่ล่ะ
นั่น
เออ นี่ปลาขาว มีปลาขาวอยู่ ปึ๊บ นั่น ปลาขาวเห็นแต่หัวขึ้นมาสองตัวเลย บาดนี้ได้ปิ้งออกสามเลยออกเอ้ย
สาม
ปาดเถอะ
โอ้ย บ่ได้ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวก็ได้ดอกแม่
เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้ บาดจาดที่เทื่อบาดเมื่อกี้
พอดีได้ปิ้งบาด โอ้ บักหอยจูบหน่วยบักใหญ่เลยว่ะ
หอยจูบก็หลายอยู่ เอามาปล่อย
พอได้ปิ้งอยู่ตัวนี่ นั่น หลายตัวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เสี้ยนมาอยู่
โอ้ พุ่น ปลากด พุ่น ปลากา สองตัวอยู่ในพุ่น ห้าตัวอยู่บาดนี่ หกตัวกับตัวเอาขึ้นมาก่อน เนี่ย
เจ็ดตัว
โอ้ย ซ้ำสิปิ้ง ได้สองหีบพุ่นบาดนี่ โอ้ย ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย นั่น
นี่ปลา ปลากด บ่มีก้าง
นี่แหละมันคัก ปลากด ปลากด แกงใส่หน่อไม้ส้มเลย จังคัก จังคัก โอ้ ฝีมือ ฝีมือ
มาหว่านกับแม่บัดหว่าน
มาเบิ่งอีกจักบาทพี่น้อง บัดนี้เฮาสิได้ปลาใหญ่บ่ มาลุ้นกันเบิ่ง สุดหนองแล้ว
เอามันได้เด้อบัดนี้
พี่น้อง โอ้ย
เอา โอ้ คักแล้วบัดนี้ ได้ปิ้งแล้วเนาะ
ปิ้งแล้ว
เดี๋ยวดังไฟปิ้งอยู่ใต้เถียงเฮา ตำบักหุ่งบัดนี้ สุดยอดเลย ข้อยสิแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม ให้เสี่ยอ๊อกปิ้งปลา
ได้ครับ
ดังไฟอยู่เถียงนี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิให้พี่น้องเบิ่งนำกัน คลิปหน้านี่สิปิ้งได้บัดนี่ เออ เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกไลฟ์สดเด้อ
ครับ
เจ้าไลฟ์สด ข้อยสิถ่ายคลิปเอา คลิปหน้า คลิปหน้า ช่วงเฮ็ดกับข้าว ช่วงเฮ็ดปิ้งปลา เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกเพิ่นไลฟ์สดช่องเพิ่น จารย์หลอยก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งบรรยากาศไปนำครับ เอามุมไหนพ่อบัดนี้
ไล่ไป
ไล่ไปพุ่นเนาะ เอา
ไล่ขึ้น
ฮึบ โอ้ย มันก็อยู่ทั่วหนองคือว่าแล้วเนาะพุ่นน่ะ บ่อนอยู่พุ่น
อยู่ลองหว่านไฮ่นาเบิ่งแหน่เด้อบัดที่ใต้
ไฮ่นา น้ำแห้ง บ่มีหยังดอกหั่น
มันลงพี้บ่ได้เด้
นกมากินเบิดแล้วมั้ง
นกกินเบิดแล้ว เบิ่งดูบั้งนี่จะได้จักตัว ปรากฏมาสิ เป็นไงพ่อบั้งนี่ เป้าสะอาด มันใกล้กันโพดเนาะ ไป เลาะไปทางพุ่นบัดนี้ ไป ไปพี่น้องมา สกัดอีกบั้งหนึ่งนี่ นี่ มันอยู่ซื่ออันยอดยูคานี่ ฮึบ แขนลอยแล้วเว้ย <laughs> ออกหว่านเป็นบ่ออก
โอ้ย คร้านปลด
คร้านปลดหยัง
คร้านปลดแห
โอ้ย
คร้านปลดคน
โอ้ยเนาะ คร้านปลดว่าซั่นว่า
ไปทั้งแหทั้งคนบาด
พันลูลูมานำกันติ
คนลงก่อนแหฮอดน้ำ
ว่าสิโยนใส่อันนั้นเนาะ กองอันนั้นเนาะ บ่ถึงซ้ำ
ผักกระเฉดน้ำ
กองเหยาะพ่อใหญ่โต่งเราเฮ็ดไว้อยู่หั่น เฮ้อ เฮ้อ ปลากดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ปลากดหลายเนาะ
ปลากดว่าเลย
ปลากดหรือ โอ้ย บ่แม่น ปลาขาวเว้ย ปลาขาว ปลาขาว มีปลากดพร้อมบ่ อู้ ปลากดอีหลี อุ้ย นี่ใส่นี่พอดีกำลังเลย แกงซะหน่อไม้ส้ม ได้หลายตัวเลยเด้อพี่น้อง เอา บั้งนี้ก็สิถอยคืนเมือแล้วบัดนี้ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้เด้อ คลิปเฮ็ดกับข้าวเด้อบัดนี้ คลิปนี้สิขออนุญาตเอา นี่ละพี่น้อง พอได้กินอยู่ดอก ปู่เพิ่นให้กินแล้วบัดนี้ สิแกงใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ปลาขาวก็สิปิ้ง เสี่ยอ๊อกเพิ่นสิปิ้ง จารย์หลอยก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง หว่านแหนาพ่อโต้งแม่ปี พ่อใหญ่พนม จารย์หลอย เสี่ยอ๊อก แม่ปี นะครับ ขออนุญาตบาดคำครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อีกจักหน่อย จวด